หันมาทางนี้ค่ะทุกคน
Ja, det är
Det gillar stora.
Ja.
น้องต้องเก็บโอ้ย
Nej, vi pratade den.
โอ้ stora.
Oh.
Oh my god. Gör det så? Ken? Gör så? Kolla mami. Ken, kolla mami. จะเอ๊ะ kolla. Nej men. En gång till, en gång till. Pussa, pussa svamp, pussa svamp. สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนอ่าตอนนี้แม่แป้งเก็บได้ตะกร้าหนึ่งแล้วนะคะ มาลุ้นว่าแม่แป้งจะได้อีกตะกร้าหนึ่งไหมปะมาลุ้นนะแม่แป้งว่าสิได้อีกตะกร้าหนึ่งบ่จ้ามาเก็บเห็ดมันปูน้ำกันจ้า <laughs> เดี๋ยวอึบเดี๋ยวได้มิเกโอ้ยทุกคนอุ้ยเดี๋ยวมิเกอุ้ยอู้คนละแฮะแจ็ค under träd โอ้ทุกคน Akta นะคัน Akta trampa på baby เดมิเกอุ้ยเกือบเกือบเน่าทิมพี่น้องแห้งแล้วฉันทอดกระดม
Nej, det är inget fel på dem. Få dem ner till vattnet kommer de försvinna. Jag ska följa dem.
หันทางนี้พี่น้องว่าแล้วมักเจอเห็ดแต่ตอนที่เกือบจะเย็นแล้ว อันป่าร้อยโลแม่แป้งยางบ่ได้อีหลีจ้ะทุกคนน้องค่ะสงสารน้องแห้งน้องเคนเสียดายเนาะทุกคน หันมาทางนี้ค่ะทุกคน ความสะอาดอยู่บ้านเอา ดอกนี้ไหม จ้ะ ตะกายอยู่ทางใดดอกดู อืมไปเอา กินก็ได้ตัว ตั้งกระรอง นี่มาดูใกล้ๆจ้ะ ปวดเอวเจ็บมือ เมื่อย มื้อนี้ถอดไอ้เฟือกนั่นออกค่ะทุกคนมันร้อนแห้งมื้อนี้ ร้อนจน นี่นะ อันนี้ไปตัดออก ทุกคนฟังนะ กรุบ กรุบ เจ็บมากแม่แป้งเจ็บมาก บางทีแม่แป้งก็ช้านะคะทุกคนพ่อแม่ ถ้าแม่แป้งปวดมากแป้งก็ช้านะคะ เอ่อบางทีก็จับมีดไม่อยู่จับเห็ดไม่อยู่เพราะว่าแม่แป้งใส่เฝือกนะคะอันนี้แม่แป้งถอดออกเพราะว่ามันร้อนเกินนะคะ แป้งหายใจไม่ออกเดี๋ยว วันนี้พักหนึ่งวันพรุ่งนี้แม่แป้งก็จะใส่แม่ใส่มาหลายเดือนแล้วอะ หกหกเดือนแล้วอะทุกคน นั่นแต่ göra hemma. Tork. Mm, spelar ingen roll.
Nej, de här är, tycker jag är helt okej.
Ja, fin. En mycket redan Jack bara ta.
Plockar inte mycket, tre.
Ja, tre det är mycket. โอ้เสียดายแห้งพี่น้องเฮ็ดจังใดนี่เอาขาซะเนาะ
Mm. Oj! Ja. Wow.
แห้งคักพี่น้องเอ้ย De ringer flyttar bil.
Nej.
อ๋อ ว่าอันนี้มันแตกละเอียดละ โอ้ย Ska jag hjälpa Ken?
Jag
ให้ปวดหลังมากทุกคน
Där går inte jag ner mer. Där var de helt perfekta, jättesnygga.
ไหน
Nu är vi här.
Vi kommer titta på, på två dagar. Mamma, titta där.
Vi tar en vecka tillนะ Det plockas svamp en vecka en gång. Träd. Åh, den!
Ja, det är fina.
Du gillar stora?
Ja.
มันต้องเก็บโอ้ย
Är vi? Är vi pratar den?
โอ้ stora.
Oh.
Oh my god. Gör det så? Ken? Gör så? Kolla mami. Ken, kolla mami. จะเอ๊ะ kolla. Nej men. <laughs> En gång till, en gång till. Pussa. Pussa svamp, pussa svamp. พี่น้องเอ้ยนึกว่าสิบ่ได้คลิปได้อยู่เด้อโอ้ดอกนี่แหม่อืมถ้าเอ๊ะ
Ken, kom och plocka stora svamp.
ลูกก็เหนื่อยแล้วค่ะทุกคน เต็มเลยจะดอกใหญ่ๆเลย โอ้ stor.
Ken vill ta den stora.
Det är bara stor, Ken.
Ta stora.
Ja.
Ta den stora där. Oh, wow!
Det är bara
Ta den. Okej. Jag ska, oj, kan, kan jag plocka mer? Det var bara stora svampar här, Ken.
อืมมองเห็นแต่รอยเม็ดไหมนึกว่าไม่ใช่ ใหญ่โพด
Perfect.
แขน kolla kolla
Kolla här, Ken.
โอ
Oj, okej.
้
Så, kolla här, Ken.
ทำใจไม่ได้พ่อแม่จุ๊บกันไม่ได้จ้า พ่อบอก ลูกจะเอาแต่อันใหญ่แมนแล้วข่อยบ่ได้คลิปย้อนอันนี้ล่ะ เขาจะเก็บแต่อันใหญ่ด้วยนะ เก็บอันใหญ่แล้วก็มาเอาอันน้อยฉลาดมาก คือคงส่งสีได้ไปตัดอยู่บ้านแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย เก็บรถลูกหลา ลูกหลาของเมีย เออ
Ta den två.
โอ้โหอันใหญ่ก็บ่ให้แม่ เออสวยจังเลยลูก ไปเดี๋ยวบอกก่อนได้ อัตนะ อ่ะ เก็บใหญ่เลยลูกข่อย บอกลา โอ้อัตตาได้ ครับวู้ฟิน สวยครับ อ่ะฮะเนี่ย บอกก่อนได้ โอเค แก้มแดงอ่องตอง ห่อนจะมือนี่ ขอบคุณครับ บอกก่อนดาวซอข้างหลังด้วยลูก ทัวสติกเกน นั่นอยู่ข้างล่างนั่นเอง อืม perfect ไป Plocka här med can first. เดี๋ยวให้ลูกเก็บแม่แป้งจะตัดขาเห็ดก่อนนะทุกคน <laughs> บอกลาดูชีวิตมากลูกเอ้ย
Jag bara tar den fett.
โอ้ยอยากได้อยากมีคักแถบอกลา ถึงกับเลือเหนียวเองเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ค่อย
Mm.
โอ้ย <laughs> ลูกหาขวบหนึ่งบอกลาเอ้ยเก่งเดินป่าได้ไกลมากทุกคน พ่อแม่เดินก็เดิน อู้ โอ้บ่ได้คลิปดอกคอย ทดแทนแม่ร้องคลิกคลิกเจอเห็ดจ้ะพี่น้อง โอ้ยบอกลาเฮ้ย เห็ดคืออะไร อืมเก็บเลย
Ja, och då kolla där nere, jag ser mycket här.
วันนี้
Jag ser mycket här.
คลิปนี้เป็นคลิปแคนโชว์นะคะ
Jag ser här nerifrån. Där nere mycket.
Jag kan inte gå härifrån och han är inte klar. ตัดอยู่บ้านแล้วบ่สนเลย
Oh, det ser ut.
ว้ายว้าวว้าว ว้าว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 
Var försiktig nu, kan jag inte gå på svampen. Ska vi se hur det ser ut. Oj, vad svamp.
Är de äter inte svamp eller?
Den.
Ja, vi kan plocka.
Den.
Oh my god. บ่กินเห็ดติสู
Där.
My god, den till de blir nästan dålig.
Mm.
อ่ะลูกอ่ะใส่ใส่ลูกใส่ ว้าว Ken, göra en gång till.
ตาเอ๊ะ
Liten.
อ๋อ เอาแรมนะอิน
Den.
อ๋อจัดการเลยลูก จัดการเลย ตัดบ่แล้วจ้ะพี่น้อง ตัดปุ๊บน้องก็โยนไอ้ที่ อันนั้นใส่
Vi tar de här, Ken.
ขออนุญาตแอบน้องเค้นมาเก็บก่อนจ้ะพี่น้องจ้า ฉันบ่ได้คลิปเลย น้องช่วยเก่งมาก โอ้ยขาแม่พี่น้องใหญ่แห้ง ขึ้นราแล้วนะคะ งามหลายเฮ็ดจังได๋สิกล้าล่วงแล้วเพิ่นนี่ อืม อุ้ย
Bakom också.
Jag på.
อุ้ยทุกคนดูแค่แค่แม่นตาแม่นตาเดินแม่นตา
Jag på.
Här de filmar.
ดูนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าตัดตัดตัดเก็บเลยเฮาปะ Klipper du, baby? Jack? Klipper du?
Va?
Klipper du?
Det var kul att vara. Vi går och kolla här då, Ken. Här är mer. Ja, vi ska ta bort alla träd först, annars ska jag göra det innan. Så, kolla. På något ställe såg jag det, men här har ingen varit och tagit. De här har ju växt flera veckor utan att någon har plockat.
Sönder.
Jaha.
Tycker jag som plockar
Nej, vi inte ta det där.
Kanten.
Ken, kom. Kolla.
Den är stor.
Det är stor.
Den är
โอ้ยใหญ่มาก วิ่งมาดึกๆเลยหมาน้อยนะอ่ะ Varsågod baby. Två hand. Två båda, båda hand. Båda hand. สองมือเลยลูก โอ้ย เก่งจังเลยลูก เก่งครับ ดูเต็มหน้าน้องเลยแขนเยอะซะ โอเคโอเค
Jag tar, jag
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคโอ้ทุกคนโอ้โอ้จิ้มตาลูกคอยบอดจ้ะ
tar den. Snabbt.
โอ้ยนี่แหละค่ะต้องเปิดทางให้ลูกก่อน
Titta.
โอเคโอเค
Den är stor.
เดสตูร์อันนี้เดี๋ยวแม่เอาเองลูก
Den är stor.
ใต้ต้นไม้
Den.
อ่าแม่จะแม่จะเก็บไปเลยนะคะจะเก็บเป็นแถวไปเลยว่าเราไม่ไม่ได้แย่งอยู่กับใครนะคะแต่ถ้ามีคนมาด้วยอะไรเงี้ยแม่ก็จะเก็บแบบเอาง่ายๆก่อนกองกองไว้แล้วก็ค่อยมาเอายากๆแต่นี่เรามากันเองแม่ก็จะเก็บไปเลยจ้ะโอ้สองมือสองไม้เลยบอกลาเดี๋ยวไม่แก่ทักได้ก่อนลูกโอ้อ่ะกองไว้ก่อนลูกค่ะเอ๊ะเดี๋ยวไม่แก่ฮะ
Titta mamma.
อ๋อ
Titta mamma.
โอ้อันนี้สวยมากจ้าจ้าเดี๋ยวแม่ดูเดี๋ยวแม่ดูลูก
Titta mamma. Det baby.
โอ้ยเดบีบีโอ้ทำปะโบ Sitta plocka dem, lämna in här, okej? โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ยากหลายจ้ะพี่น้อง Ja, mycket där hela
Bra.
och de här det och de var så det är lite jobbigt.
Ja.
มันอยู่อย่างเงี้ยลูกแม่สั่งงานแม่กองไว้แม่บอกให้เก็บใส่ตะกร้าให้หมดเรียบร้อยลูกฉันทำงานเก่งมาก
Ja, ja. Du kommer. Hej Ken. Var ska du fram?
Mm, ta den.
Mia.
Det var mycket gran här. Och Ken, han klipper inte dem.
Nej, det får jag släppa klippa, det får han kasta hela tiden på min.
Då han kastat innan. Ja, vänta. Kolla där borta, Ken.
แม่เต็มไปแล้วตะกร้าหนึ่งไงตะกร้าแรกไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะทุกคน โอ้ใหญ่มากทุกคน ดอกบักเอฟบักอัพเลย อืม ฮะ Måste gå tillbaka, kolla. มาแล้วจ้ะทุกคน ไปเอา เต่าอีกแล้วเหรอลูก เป็นเต่าแล้วอีกแล้วเหรอ
Ja,
เด้
fattar likadan.
เอาแต่ได้ นี่จ้ะทุกคนเธอ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนเนาะ ไปเอาตัวนั้นมีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะทุกคน นี่จ้ะทุกคนจ้ะ เต็มแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปรุ่นเดี๋ยวจะได้อีกตะกร้าหนึ่งป่ะจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะทุกคนจ้ะ